Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
เริ่มการเดินทางจากกทม.ในเช้าวันศุกร์ ที่ 17 กันยายน
From up here,
เป็นวันทำงานที่ปกติของใครหลายๆคน
the world seems small.
ต้องทำงาน
We can sit together.
ชีวิตที่อยู่แต่เมืองกรุงตั้งแต่เกิดทำให้เราชินและเป็นส่วนหนึ่งกับมันไปแล้ว
It's so beautiful,
ผมได้ลางานและ มุ่งหน้า
you and me.
ออกเดินทางอีกครั้ง
We meant to be
โดยครั้งนี้
in the great outdoors,
มีเป้าหมายที่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์
forever free.
ซึ่งเป็นไร่ของพี่มิตรและพี่แหม่มที่แกมาทำการเกษตรและโฮมสเตย์อยู่ที่นั่น การเดินทางครั้งนี้ได้มีเฮียโป้ เฮียปกรณ์ เฮียวิชัยร่วมทริปเดินทางมาด้วย มื้อเที่ยงของวันนี้เราได้แวะทานอาหารเวียดนามที่ร้านครัวป้าหง
Sometimes you need to go
ในตัวเมืองเพชรบูรณ์
and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
ตรงบริเวณนี้เรียกว่าผาคิงคอง ถ่ายรูปเสร็จพวกเราก็เดินทางต่ออีกประมาณ 10 นาที ก็จะถึงไร่เคียงน้ำหนาว ซึ่งทางเข้าหมู่บ้านสวยงามมากครับ เหมือนทางภาคเหนือบ้านเราเลย ไร่เคียงน้ำหนาว ตรงไหนก็ได้มั้งพี่ ถึงปุ๊บก็มีบริการตรวจเช็คสวอปทันทีโดยนายแพทย์นพ พี่มิตรได้ทำการบุกเบิกที่นี่ ปลูกต้นไม้ที่นี่ สร้างบ้านที่นี่ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 99 วัน ไร่ที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้า และมีลำธารอยู่หลังบ้าน คุยกันไปคุยกันมาถามหาสารทุกข์สุขดิบต่างๆนานา ก็หมดไปแล้วคืนแรก ตื่นเช้ามาในวันเสาร์ที่ 18 เป็นเช้าที่สดใสและอากาศดีมาก ดอกไม้ที่พี่แหม่มปลูกไว้ได้บานสะพรั่ง ดูมีคุณค่าและมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า ในลานหน้าบ้านลานหลังบ้าน แม้กระทั่งลำธารริมน้ำหลังบ้านก็มีดอกไม้ที่พี่แหม่มปลูกไว้เยอะมากเลย ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อที่จะทานอาหารมื้อที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือมื้อเช้า รวมถึงได้กินกาแฟรสชาติดีๆจากพี่มิตรด้วย หลังจากที่ทานอาหารเช้าและกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้นำโดรนมาขึ้นบินสำรวจพื้นที่ในไร่ในมุมสูง ได้พบกับต้นทุเรียนจำนวนมากที่พี่มิตรพี่แหม่มได้ปลูกไว้ประมาณ 500 ต้น แล้วก็ที่ว่างเปล่าที่แกได้ซื้อไว้บนยอดดอยตรงบริเวณโน้นอีก กิจกรรมตอนกลางวันวันนี้ เรามีรถ ATV ที่จะขี่เข้าไปในไร่ของพี่มิตร เพื่อดูพืชสวนไร่หญ้า แล้วก็ต้นน้ำลำธารที่แกได้สร้างเอาไว้ ในกลุ่มนี้ก็จะมีพี่เห็ดจากกลุ่มคาราวาน สายอุบลราชธานี มาเที่ยวพักผ่อนด้วยเช่นกันครับ ส่วนผมก็หาอะไรมาย่างมาทำกิน กันตั้งแต่ เย็นๆเลยครับผม อันนี้เป็นชิ้นเนื้อที่ทางเฮียโป้ให้มาย่างนะครับ แล้วก็มื้อเย็นวันนี้จะมีหมูกระทะนะครับ ซึ่งคืนนี้เราสนุกสำเริงกันแน่ เพราะจะมีคาราโอเกะ นะครับร้องกัน
ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังด้วยกันใช่ไหม แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอว่าเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันมันกังวลแค่ไหน ก่อนที่พูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาก่อนที่จะ ฉันต้องรอ
วันนี้เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากมาย และเวลาก็ล่วงเลยหมดไปอีกหนึ่งวัน Good night ครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ วันนี้อากาศแจ่มใสเช่นเคย นะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วก็เก็บเต็นท์เตรียมตัวออกเดินทางต่อ วันนี้พี่มิตรกับพี่แหม่มจะพาพวกเราไปเลยด้าน ที่อยู่ในอำเภอน้ำหนาว ทางไปจังหวัดเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่มิตรพี่แหม่มและพี่นพสำหรับการแคมปิ้งนะครับ อาหารกาแฟต่างๆ ที่นี่ให้ความสุขและความอบอุ่นมากครับ มีโอกาสผมจะมาที่ไร่เคียงน้ำหนาวอีก ขอบคุณครอบครัวตัวหมอ จาก TeeYai Journey